I'm changing who I am. I'm
ครับก่อนเข้ารายการนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการนะครับกับเจ้าตัวแบตเตอรี่ Xtel นะครับ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ สามเซลล์ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ก้อนละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับใครสนใจทักมานะครับจัดส่งให้นะครับ สามเซลล์นะครับ สองพันสองร้อยสามสิบสี่ นะครับกับแบตเตอรี่ Xtel นะครับ
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just
สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหัวผมหรือเปล่านะฮะเพราะช่างภาพนี่มันนั่งถ่ายผมนะฮะ นะฮะ เห็นเนาะโอเคอ่ะ วันนี้เจอกันในเช้าวันเสาร์นะครับแบบอากาศดีๆแบบนี้นะครับก็คือท้องฟ้านี่มีแต่เมฆ นะฮะก็คือโอ้สบายเลยวันนี้อากาศเย็น แล้วก็มากับเฮลิคอปเตอร์คู่ใจนะครับกับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ แล้วก็ข้างในนี้จะเป็นแบต Xtel นะครับสามเซลล์ สองพันสองร้อย นะครับ ก็ นี่ฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ นี่ครับเดี๋ยววันนี้จะมาบิน บินแบบว่าโชว์ศักยภาพของแบตเตอรี่แล้วก็แล้วก็ตัวฮอด้วยนะฮะให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับผมไม่เคยได้บอกเลย ตอนนี้ผม จริงๆมันมีมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ผมไม่เคยประชาสัมพันธ์บอกเพื่อนเลย ผมมีเพจแล้วนะครับมีเพจ เพจของ Facebook นะครับเกี่ยวกับเอกสายหมุนนะครับอันนี้นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเข้าไปติดตามตอนช่วงนี้มันไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเริ่มพัฒนาปรับปรุงให้ ในเพจของผมนะมันมีอะไรมากมายหลายๆอย่างนะครับที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมถ้าใครที่มี Facebook นะครับเข้ามาดูได้ search คำว่าเอกสายหมุนนะครับก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีโลโก้นะครับโลโก้ที่มันเป็นสัญลักษณ์ของช่องเอกสายหมุนนะครับใน Facebook ก็มีใน YouTube ก็มีนะครับ ส่วนในทางด้าน ไลน์ เดี๋ยวก็จะเริ่มทำนะครับเป็น ไลน์ Woom เนาะใช่ไหมเป็น ไลน์ Woom นะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มทำแล้ว นะครับก็จะมีทุกช่องทางนะครับแล้วก็ส่วนของ TikTok ก็ตอนนี้ยังไม่มีเดี๋ยวก็จะเริ่มทำเช่นเดียวกันนะครับอ่ะ ก็ประชาสัมพันธ์ถ้าใครที่ดูอยู่นะครับก็เข้ามากดติดตามได้เลยนะครับตอนนี้มีคนติดตามอยู่ที่หกร้อยยี่สิบเอ็ดคนนะครับ นะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะบิน ตัว JR FORZA แล้วก็ บินไม่ได้ สาม ดี จ๋าอะไรมากมายหรอกเดี๋ยวผมก็จะบิน เพลินๆแถวนี้นะฮะแล้วก็มีหงายท้องมาให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มบินกันเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลา อ่า เปลืองน้ำลายนะฮะ <laughs> ขึ้นแบบนี้แหละ ท้าทายดี เออเดี๋ยวบอกก่อนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ บ้านตาสอนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของช่อง คุณปู่ซูซ่านะครับคุณปู่ซูซ่าอะไรกาลาดอะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหม อ่าก็คือเป็นช่างภาพให้ผมในวันนี้นะครับซึ่งเขาจะอยู่ทางหลังกล้องของผมนะครับวันนี้ไม่ได้ใช้ไม้กิมบอล อ่ะ บินกันเลยดีกว่านะครับ
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
เดินทางแบบว่า อยู่ในตำแหน่งในบ้านแบบนี้นะครับ
My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, 'cause I feel I got the blessing. Persistence and obsession, persistence keep progressing, man. Already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging life, and I won't look back ever again. Can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing
อ่ายืนตรงนี้ดีกว่าตรงนั้น มัน
my life, and
ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
I won't look back ever again.
มีเสียวมีเสียวตลอด
You can get through it all. I lose some energy, anxiety, go break me. I got a stored memory, I don't really remember it all. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's dawn, I'll be right or wrong. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta change up your past. I wanna feel
ตอนถ่าย ขยายด้วยเด้อ
I wanna have vision and purpose. And I feel like the pain of the loss, you can move on fast. I can make you feel bad.
You can change your brain, I'm tripping. I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging
กดดันบีบหัวใจน่าดูนะฮะ
I won't look back ever again. Can't stop what's moving. Can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again.
ลงแบบว่ารุนแรงนิดนึงนะฮะเพราะว่าพื้นที่มันคับแคบแล้วก็มันค่อนข้างที่จะบีบหัวใจด้วยนะฮะเมื่อกี้ที่ผมบินไปตรงนู้นเนี่ยก็เกือบจะฟันไอ้ตรงเสาตรงนั้นแล้วนะสอน <laughs> แต่ว่า ถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะครับตรงนี้ก็คือบอกเลยนะว่าอย่าลอกเลียนแบบนะครับคือ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาบินอย่างนี้กันทุกคนนะฮะ คือความชำนาญนะครับแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนะครับก็ ผมก็จะ พอบินได้นะครับแต่มันก็ยังมีความเสียวอยู่นะฮะก็ถือว่าวันนี้เรามาเล่นกายกรรมให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ส่วนฮอลำนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฮอที่ JR FORZA นะฮะ เป็นฮอที่แบบว่า เล่นแบบเป็นสามเซลล์นะครับ ใช้แบบสามเซลล์เล่นประหยัด แล้วก็ชุดระบบ mechanic อะดีดีเลิศเลยนะฮะแล้วก็ใส่ใครที่ เล่นตัวนี้อยู่ไม่ต้องเหงาเลยนะครับเพราะว่าผมเล่นอยู่ แล้วก็เรื่องของอะไรก็ไม่ต้องเหงาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสายพานชุด head main shaft spindle main gear ก็มีให้บริการกับเพื่อนๆแล้วนะฮะ มันตามจริงมันมีบริการไว้ตั้งนานแล้วล่ะแต่เพียงแค่ว่า ช่วงช่วงนั้นคือผมมาบิน เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ก็อยากจะแบบว่ามา อ่าอยากบินแบบตัวอื่นบ้างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เข้ามานะครับเดี๋ยวก็จะมาบินคู่กับ JR FORZA รู้สึกว่าจะมาวันนี้แหละเดี๋ยวผมจะมาจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกเช่นเดียวกันนะฮะ นะครับสวยไหมครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามาดูแล้วก็กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็กด subscribe ให้ผมมาโดย ตลอดนะครับแล้วก็ยอดนี้ subscribe ก็อยู่ที่หมื่น หมื่นหมื่นหมื่นสองพันกว่าแล้วนะครับก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆมากๆเลยนะครับก็ยังพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังอยู่กับเพื่อนๆใครที่เล่นเฮลิคอปเตอร์บังคับอยู่ก็ตรงนี้ไม่เหงาแล้วนะครับกับ JR FORZA โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีฮอมือสองเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ